ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน P Order Sport Equipment from Japan นะครับ นี่ร้านเรา นะฮะ เราจะมารีวิวรองเท้านะครับ ASICS ตัว Limited Edition ของญี่ปุ่นนะครับผมเป็นตัว ASICS Gel Netburner Ballistic MT นะครับ เป็นตัวหุ้มข้อนะครับผม ตัวนี้นะครับมีระบบรองรับแรงกระแทกเป็นเจลหน้าเจลหลังนะครับ คนก็ ใส่เล่นวอลเลย์กัน แล้วก็นิยมซื้อไปตีแบดกันนะครับ เพราะว่ามันนุ่มมากนะฮะ เป็นตัวหุ้มข้อด้วยนะครับผม ความพิเศษของตัวนี้เป็นยังไงนะฮะ ก็ ตัวนี้เป็นสี limited ของที่ญี่ปุ่นเขานะครับผมเป็นลายสี flame นะครับเขาเรียก flame เพื่อเหมือนลายไฟอย่างเงี้ยฮะ นะครับ ตัวนี้จะทำออกมาอยู่ 3 ตัวนะครับทำออกมา 3 ตัวก็คือตัว Elite นะครับ ตัววอลเล่ Elite นะครับ Elite จะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมี Net Burner นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าไม่หุ้มข้อนะฮะ ไม่หุ้มข้อ มันต่างจากตัว นั้นยังไงนะครับ อันนี้ตัวโลนะครับ ตัว ไม่หุ้มข้อนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับ วัสดุจะไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ สังเกตดูตรงยางตรงสีอะไรนะฮะ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะทำต่างกันไปนะฮะ ก็เรามารีวิวกันใกล้ๆเลยดีกว่านะครับ เอาตรงหัวรองเท้าก่อนเลยนะครับ ตรงยางเนี่ย นะฮะ ตรงยางเขาจะทำเป็นยางใสนะครับ ส่วนลาย flame เนี่ย ลาย flame ลายไฟเนี่ยฮะ มันอยู่ที่เนื้อผ้านะครับ อยู่ที่เนื้อผ้าไม่ได้อยู่บนยางนะ เนี่ยฮะ สังเกตดูนะครับ เขาไม่ได้ลงสีที่ยางนะครับ ลงสีที่ผ้าแล้วก็เอาตัวยาง PU เนี่ย แปะอีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันทนมากนะครับตัวนี้ ไล่มาข้างเท้านะครับ ระบบเจลนะฮะ เห็นเลยนะครับ ระบบเจล นะครับ ระบบเจลสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงลายหนังเนี่ยเขาก็จะมีลวดลายของเขานะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ ASICS นะฮะ ระบบข้างหลังก็จะเป็นเจลเหมือนกันนะครับ นี่ เลย นะครับ ข้างเท้าด้านในนะฮะ สวยงามมากครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ดูพื้นนะครับ พื้นก็ยังเป็นสีน้ำเงินนะฮะ เป็นตัว limited เนี่ย เป็น non marking นะครับผมก็ใส่เล่นได้ทุกคอร์ตนะครับ เล่นได้ทุกคอร์ต เล่นได้ทุกสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปาเก้ยางนะครับ ก็เล่นได้หมดนะฮะ ตัวข้างใน insole นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ ASICS ตัวใหญ่อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นหุ้มข้อนะครับ แต่บุ พอดีพอดีนะครับ ไม่หนาจนเกินไปนะฮะ บุพอดี มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับผม นี่เลย นะฮะ นี่ครับ บางคนถามว่าใส่รองเท้า วอลเล่พวกนี้แล้วตีแบตได้ไหมหุ้มข้อจะสูงไปไหม ไม่สูงนะครับถ้าเอามาเทียบกับตัว เอาเทียบกับรองเท้าแบตละกันเนาะเทียบกับรองเท้าแบตก็ตัว ผมเอาเทียบกับตัวท็อปของ Yonex เลยละกันนะครับ ตัว 02 นะฮะนี่ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็มีขายแต่ที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้มข้อของ Yonex เหมือนกันนะครับ นี่เลย นะฮะ หุ้มข้อของ Yonex เช่นเดียวกันนะครับเราดู ข้อมัน สูงกว่ากันไหมนะครับ นี่ฮะ เท่ากันนะครับกับหุ้มข้อ Yonex นะฮะ นี่ เพราะฉะนั้นหมดห่วงครับเรื่องที่ใส่รองเท้าหุ้มข้อตีแบตแล้วจะดีไหมนะครับ ดีแน่นอนครับมันดีกว่าไม่หุ้มข้อด้วยซ้ำเพราะว่ามันล็อกข้อเท้านะครับล็อกข้อเท้าได้ดียิ่งขึ้น แล้วผมเอามาเทียบส้นแหละ ส้นนะครับ นี่เลย นี่ฮะ สูงกว่ากันไหมครับ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นคนที่จะใส่รองเท้าพวกนี้ตีแบตได้นะครับก็ใส่ได้ปกติครับ ไม่สูงนะครับไม่สูงแล้วก็ไม่เทอะทะนะครับ บางคน เห็นในรูปนะครับดูว่ามันสูงนะฮะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลยนะครับ ว่าพื้นมันสูงหรือว่ายังไงนะฮะ เอาข้างๆเท้าเทียบกันนะครับนี่ฮะ สูงเท่ากันนะครับใส่รองเท้า พวกนี้ตีแบตได้แน่นอนหุ้มข้อด้วยยิ่งดีครับ ใส่ดีด้วยนะฮะบางคน ชอบมากเพราะว่ามันนุ่มมากนะครับผม ไม่ได้สูงจนหลายๆคน คิดไปนะครับว่ามันสูงเกินไปนะฮะก็ใครสนใจนะครับตัว Asics Gel Netburner Ballistic MT Frame Limited Edition ของญี่ปุ่นนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้ที่ร้าน Pre-order Sport Equipment from Japan นะครับวันนี้เราก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ